กลับไม่ใช่อั้มเปิดนางเอกหนึ่งเดียวขออยู่ช่อง 7ตลอดชีวิต งานนี้กลับไม่ใช่อั้ม อั้มเปิดเพชรเม็ดงามนางเอกลุคไฮโซ เผยข่าวดีขออยู่ช่องหลากสีตลอดชีวิต มีละครออกมาให้ได้เห็นติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ทำให้แฟนคลับต้องคิดถึงเลยค่ะสำหรับแคทซอนย่าสิงหะ โดยเมื่อไม่กี่วันก่อนแคทได้เดินทางมาร่วมงานฉลองวันเกิด ครบรอบ 56 ปีช่องหลากสี งานนี้แคทได้เผยเรื่องราวดีๆผ่านสื่อว่า ความทรงจำมีทุกรูปแบบ ก่อนหน้านี้มีคนมาถามว่า พี่แคทไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมคะ แคทตอบว่าไม่ไปแล้วค่ะ ขออยู่ที่นี่ตลอดชีวิต พิธีกรอวยแฟนๆช่อง แคทขอเป็นกำลังใจ ขอเป็นความสุข เป็นรอยยิ้ม ขอให้ทุกคน มีความสุขกับพวกเราแบบนี้ตลอดไป รักนะคะสำหรับแคทซอนย่าเริ่มเข้าวงการบันเทิงโดยมีศิลปินคู่จากค่ายเพลงแคทแพทประกอบด้วยสมาชิกจำนวน2คนคือเธอและแพทพิรยาสิงหะ ในปี 2556 เธอได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่องหลากสี มีผลงานละครเรื่องแรกคือ หัตถาคลองพิภพ ในขณะที่ทางอั้มนั้นประกาศชัดถึงช่องหลากสี หลังจงรักภักดีอยู่มานาน 25 ปี ดาวค้างฟ้าอย่างซุปตา อั้มพัชราภาชัยเชื้อ โลดแล่นในวงการบันเทิงมาหลายทศวรรษ แต่กระแสความฮอตยังปังไม่มีแผ่ว ยังเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงเพื่อนร่วมงานและเหล่าแฟนคลับเสมอ และแน่นอนว่ายุคสมัยเปลี่ยน ดาราหลายคนต่างโบยบินผันตัวเป็นอิสระ โดดรับงานทุกช่องทุกค่าย แต่สาวอั้มยังมั่นคงยืนหนึ่งอยู่กับช่องหลากสีไม่ไปไหน ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพคู่เพื่อนซี้ ยุ้ยณัฐฐาพร เพื่อนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่อั้มและช่องหลากสีมาตลอด 25 ปี พร้อมข้อความระบุว่า ยินดีกับป้านะคะ อยู่ช่องมายาวนาน 25 ปีแล้ว อยู่ไปนานๆเลยนะ อย่าเพิ่งโดนไล่ออกนะ ขอช่องโปรดพิจารณาให้โบนัสป้าและอั้มที่อยู่มายาวนานขนาดนี้ค่ะ ซึ่งสำหรับอั้มพัชราภาเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี 2540 อั้มได้เรียน acting กับต้อยชาติชาย และต่อมาก็พบกับแก้วพรีเมียร์ที่ได้แนะนำอั้มให้ไปเป็นนักแสดงช่อง โดยการนัดของช่องให้เพื่อนำอั้มไปลงเทป และส่งไปให้คุณแดงสุปรางเปรมปรี เพื่อพิจารณา นั่นทำให้อั้มได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด จวบจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง งานนี้แฟนๆต่างแสดงความคิดเห็นกันว่า ชอบแคทค่ะ แจ้งเกิดคือหัตถา ติดตามนะคะ คนนี้แปลกดีดูทรงแล้วไม่น่าจะอยู่กับช่องนาน แต่ก็ไม่ได้แสดงออกว่าอยากไปไหนเลย แถมงานช่องก็ไปร่วมอยู่แทบจะทุกงานด้วยนะ เหมือนเรียบง่าย ไม่เรื่องมาก ไม่ทะเยอทะยาน ฉันชอบมาก สวยแพง ไฮโซคนนี้ รวยอยู่แล้ว คนนี้อยู่ไม่อยู่ค่าไม่ต่างกัน งานละครแทบไม่มี ไม่ใช่ช่องไม่ส่ง แต่น่าจะไม่รับ งานนี้ผู้หญิงจะแต่งงาน เรื่องความเป็นนางเอกคงไม่ง่าย และยังมีความคิดเห็นอื่นๆอีกมากมาย